สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีอาจารย์ เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ทุกท่าน ดิฉันนางสาวธาริณี นิลสุวรรณ เป็นศิษย์เก่าคณะ MBA รุ่นที่ 22 และดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัย ที่มีอายุยืนนานมาถึง 40 ปีแล้ว ดิฉันมีความประทับใจต่อมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นอย่างมาก เพราะมหาวิทยาลัยนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังเล็กๆของดิฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นภาพความทรงจำที่ดี โดยเฉพาะครั้งแรกที่ฉันได้เข้ามาเรียนที่นี่ ก็ทำให้ฉันได้รู้สึกถึงความอบอุ่น เริ่มตั้งแต่การต้อนรับ การแนะนำให้รู้จักพี่และเพื่อนใหม่ๆ และที่สำคัญคือทำให้ฉันได้รับรู้ว่าการเรียนปริญญาโทมีความหมายมากเพียงใดกับการใช้ชีวิตและการทำงานในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับการเรียนปริญญาโทที่ sripatummba เพราะมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ให้โอกาสทางการเรียนมากมายหลายอย่าง ทั้งการสอนการเรียนในตำรา การเรียนรู้ที่ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น การสอนให้เราอดทนเพื่อฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และสอนประสบการณ์ชีวิตจริงให้กับเราได้เรียนรู้ ส่วนอาจารย์ท่านก็คอยเอาใจใส่ เป็นที่ปรึกษา ดูแลเราเป็นอย่างดี เปรียบเสมือนกับว่าเราเป็นลูกเป็นหลานของท่าน และถึงแม้ว่าเราจะจบไปแล้ว ท่านก็ยังคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเราอยู่เสมอ จนมาถึงทุกวันนี้ดิฉันกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า มหาวิทยาลัย sripatummba คือมหาวิทยาลัยชั้นนำของคนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริงและยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณค่ะ